สอนทำบิงซูสายคลีนแค่140แคล ทำง่ายสบายกระเป๋าแค่27 บาท สวัสดีครับ อันดับแรกครับ เราก็ใส่นมไขมัน 0% ทั้งขวดเลยนะครับ ลงในพิมพ์เพื่อเอาไปแช่ฟรีซนะครับ ก็ขวดนี้ประมาณ27 บาทนะครับ ทั้งขวดนี้ก็แค่140แคลครับ เนี่ยครับ พอแช่ฟรีซแล้วมันจะเป็นสีเหลืองๆอย่างนี้นะครับ จากนั้นก็เติมไซรัป0แคลลงไปนะครับ แล้วก็ปิดฝาปั่นได้เลยครับผม ก็เวลาปั่นก็คนๆให้มันละเอียดหน่อยนะครับ เพื่อเวลากินจะได้ละมุนละมุนหน่อยนะครับ เนี่ยครับพอปั่นเสร็จมันเนื้อมันก็จะเนียนๆขาวๆอย่างนี้เลยครับ เป็นบิงซูเลยครับผม เนี่ยครับจริงๆก็เสร็จแล้วครับ แต่เราเพื่อความสุนทรีในการทานก็ตักใส่จาน เอาช้อนมากดๆให้มันดูเนียนๆหน่อยครับ เนี่ยครับเหมือนบิงซูไหมครับ มาชิมกันก็รสชาติก็บิงซูเลยครับ เป็นนมหวานๆครับ